ลุยลุย ลุยลุยลุย เสร็จแล้วเด้อครับผม ผึ้งเสร็จแล้ว กำลังจะไปละ สวัสดีครับผมพี่น้อง ครับ มาหาผึ้งคือเก่าเด้อครับผม เห็นมันบินเข้าป่านี่ล่ะ เขามายางได้พักหนึ่งแล้วครับผม ยังทันได้พ้ออยู่ แต่ก็มั่นใจว่ามันอยู่ป่านี่ล่ะ เดี๋ยวขอหาสัก แป๊บหนึ่งครับผม หาเทียมมันพอเนาะบ่พอเขาก็เปลี่ยนป่า <laughs> ต้นนี้ก็เป็นตะมีเป็นตะมี ต้นนี้ก็เป็นตะมี หวังว่าสิบ่อยู่สูงเด้อครับผม โอ้นั่นเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว โอเค บ่สูงครับผมบ่สูง ไม่สูง คือจังทรงอ้วนๆเพิ่งเพิ่งมาเกาะบ่หรือว่าจั่งใด เดี๋ยวเบิ่งกันครับผมพี่น้อง ต้นมันบ่สูงเนาะ ต้นบ่สูงแล้วงามันน้อยหนามก็หลาย จุดครบก่อนนะครับผม ขึ้นไปเลยมัน แตกลงมาหาจุดบ่ทันเลยครับผม ขึ้นยากน้ำ จักควันถือไปบุนี่ ส่งควันขึ้นไปอีกครับผม เอาให้มั่นใจว่าโดนเด้อครับผม มั่นใจก็อย่าเข้าไปเด้อ ลมมันสวน ลมมันมาทางเฮาเห็นบ่ ยังบ่ทันเข้าไปได้เด้อครับผม เอา อาจจะโดนห้างจักหน่อยละ ขึ้นเลย ผึ้งก็มักต้นไม้แบบนี้แหละครับผม น้ำได้หลาย โอ้ หางสวยหางสวย ลังได้อยู่ แต่รู้สึกว่าเพิ่งสิดุเด้อครับผม ทิมกินแล้วแป๊บเดียวนึง มีกินละ มีกินแล้ว เอาเรื่องแน่นอน ห้างนี่ เบิ่งห้างเบิ่งหน้าใกล้ๆครับผม โอ้ งามอยู่ ห้างโอ้ได้ ครึ่งหนึ่งไปสีกเดียว หาเบิ่งอีกด้านครับผม นี่เลยครับผม เอาเรื่องเลยนะ หน่อยดีกว่า งานได้ไงไปตรงไหนก็พอ อู้ มีน้ำน้ำ <laughs> นิดนึง ไปก็ น้ำฉ่ำๆเลยครับผม ไม่ได้เยอะ เก็บ โอ้ เกสร เดี๋ยวมันจะหล่นเก็บก่อนครับผม ลั่งกะขอช่วงท้ายๆด้วยครับผม ครับ ครับครับผมเก็บเก็บ เหมือนบินลงจากช่วงนี้แล้วครับผม โอ้ยติดเครือ <laughs> กล่องไปได้แต่คนไปว่าได้ บินลงจากช่วงนี้นะปึดปึดปึดอยู่ คุณพ่อก็ยังอยู่สูงเลยเด้อ หน่อยคือใหญ่ สำคัญคืออยู่ใส คือบ่เห็น คือบ่เห็น ใส่โน่นเนาะ หมุนต่อไปอีก ใส่นอ เหมือนลงมาหากินที่ซื้อว่าออก โอ้ย โอ้ย คือหน่อยแท้ แหม โอ้ยว่าจะพอเพิ่งไงพี่น้องเลย ตามมันต้องมาไกล ตามคักตามแน่พี่น้องเอ้ย ว่ามันสิหั่งไง หั่งน้อยๆนึง หมุนเขามาบักคัก บ่เอาดอกครับผม <laughs> ไปหาหั่งอื่นดีกว่า หมุนมากกับหมุนกลับ <laughs> เฮ้ย หมุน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 สายหมุนหมุนอย่างเดียว ไปครับผมไปลุ้นทางอื่นดีกว่า เจอแล้วเด้อครับผม โอ้ยพี่มาอยู่พี่ ก่อจนควันขาวอีกแล้ว น่าจะไม่อยู่โดดแล้วครับผม ตรงนี้ก็น่าจะเป็นดอนปูเด้อครับผม มีสารตะปูอยู่ ก็น่าจะตีบ่ได้ครับผม แต่เขาก็มาเบิ่งว่ามันอยู่นี่เนาะเราจะได้บ่ต้องตามไปทางอื่นอีก ได้เห็นแล้ว ก็ ไปหาทางอื่นครับผม <laughs> ไปโซนใหม่ครับผม ไป แหวอีกแล้ว ไปครับผม <laughs> โอ้ อยู่ในดอนตะปูเนาะ แต่เขาก็เข้ามาเบิ่งให้มันชัวร์ ว่าเพิ่งอยู่ในนี่ครับผม เขาก็จะได้บ่ต้องไปหาทางอื่นเนาะ เห็นแล้วเขาก็ไป โซนใหม่จะได้บ่ต้องตามทางนี้ต่อครับผม โอ้มีแต่น้ำ บินบักกวางบักไก่ อันที่สอง จะถึงเพิ่งแล้วครับผม ควันใส่เนี่ยแล้ว เดี๋ยวไปรุ่นตัวรุ่นล่างเลยครับผม เดี๋ยวไปอีกหน่อยนึง โอ้ ห่างใส่ได้เลยครับผม แต่ว่าน้ำน่าจะบ่มี น้ำไม่มี ครับผม ลุยเลย ลุยลุยลุย ได้ลังครับผม ครับก็สรุปผลงานครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ ก็ เจอสี่ลังนะครับผม ได้สอง อีกลังหนึ่งอ่อนอยู่ได้ ได้ลังครึ่งหนึ่ง ลังที่สอง ลังที่สองก็ได้แต่หั่งเด้อครับผม อีกตัว แต่หั่งครับผม น้ำได้แค่นี้ ถุง ที่ใส่ชั้นแรก หัวด้วยครับผมน้ำเกาะ <laughs> ซ่อนถุงไหมใครอยู่ยังมีถุงซ่อน ครับสรุปมื้อนี้ก็ได้สองหั่งเลยครับผม เจอสี่ ห้า อีกหั่งหนึ่งกับบริไทยครับผม อีกลังหนึ่งลังหน่อย ครับมื้อนี้ก็ ส่ำนี้แหละครับผม กลับแล้วครับผมโอ้หอนแห้ง <laughs> เหงื่อเต็มตัวเลย สวัสดีครับผมพี่น้องครับผม